คลิปสอนของผม วงเล็บว่าเพิ่งเคยทำ แล้วก็ขอโทษทีนะครับ เพราะว่าผมอยู่ใกล้พัดลม ก็อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึง คุณน่าจะยังได้ยินเสียงผมอยู่แหละ เฮ้ย ไง สวัสดี ฉันแชนส์ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆ เมื่อก่อนน่ะคุณวาดแซนเป็นยังไงล่ะ ผมขอถาม แน่นอนว่าผมไม่ได้วาดเก่งได้ตั้งแต่แบบนี้ตั้งแต่แรกแน่นอน เมื่อก่อนนั้นใครๆเขาก็ต้องวาดกากกันก่อน ก่อนที่จะมาวาดเก่งอะนะ เช่น เมื่อก่อนผมวาดแบบนี้ คุณเคยวาดแซนแบบ original ใน Undertale ไหมล่ะ ผมเคย จริงสิ ลืมเอาเพลงมาใส่ด้วยเลย แต่ช่างเหอะ คนมันลืม เอ๊ะ ผมวาดประมาณนี้นะเมื่อก่อนนะ คุณเคยวาดแบบนี้ไหมล่ะ นี่ และตอนนี้ลายเส้นผมก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนได้ถึงขนาดนี้แล้ว ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะวาดได้สูงสุดเท่านี้แหละ ลายเส้นผมตอนเนี้ย ที่เหลือก็แค่การตกแต่ง ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะ ผมก็เลยไม่ได้พูดอะไร โทษที ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรอะตอนนี้ ผมเอาเป็นว่าตอนนี้ผมจะวาดไปก่อน เป็นไงล่ะ เนี่ย ลายเส้นที่ต่างจากเดิมมากเลย หรือยกอีกตัวอย่างอีก2ตัว เช่นผมเคยวาดแอสเรียลกับฟลิกแบบนี้ คุณต้องเคยวาดแบบผมสักคนบ้างแหละ ไม่ดิ ลายเส้นก็น่าจะประมาณนี้แหละ ก็ ผมไม่รู้หรอกนะว่าผมจะสอนยังไงดี ผมก็จะสอนเท่าที่จะสอนได้ โอ้ ความจำเต็มแฮะ อย่างแรกคือการพูดของตัวละคร คุณก็วาดตัวละครของคุณ ทำสีหน้าให้เขา แล้วก็เพิ่มเฟรมความรู้พื้นฐาน อย่างนี้ แล้วก็คุณก็สลับเฟรมแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่คือการพูดแบบปกติ ส่วนเรื่องแอนิเมชันผมจะสอนได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เช่นผมว่าผมทำแบบนี้ ทำแบบนี้แล้วก็แค่ยืดหรือว่าจะหดยังไงก็แล้วแต่คุณ มันก็ทำให้แอนิเมชันคุณดูแปลก แล้วก็มีอะไรมากขึ้นในแบบง่ายๆ เช่นผมวาดต่อเนื่องแบบนี้ มันก็จะออกมาแบบนี้ เป็นไงครับ ดูโอเคไหมล่ะ ขอนอกเรื่องเล็กน้อย ผมว่าผมจะมาพากย์เสียงตัวละครผมสักหน่อย ผมลืมพากย์เลย ว่าทดสอบเสียงตัวเองว่าโอเคไหม ขอเวลาวาดแป๊บ ผมขอใช้เวลาวาดแป๊บนึงนะ เอ๊ะ ผมจะวาดประมาณไหนนะ สมมติว่าประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้ ผมแค่วาดตัวอย่างคร่าวๆนะ ผมไม่ได้วาดอะไรมาก แล้วก็การใส่เสียง ผมจะใช้ไมค์ตรงนี้ แล้วก็อัดเสียงแบบนี้ อ้าว เฮ้ย ทำไมใช้ไมค์ไม่ได้ อ้าว เฮ้ย ความจำเต็มจะใช้ไมค์ไม่ได้เลยเหรอเนี่ย หยุด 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 ขอพักคลิปไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ต่ออีกทีนึง